ฟังฮุกฟังฮุกท่านผู้ชม
ปล่อยให้มันแตกในหัวใจ น้ำตาของลูกผู้ชายบอกตัวเองว่ากันไว้
น้ำตา
สวัสดีครับ ผมแบก ผมแบก
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ คือตอนนี้ผมก็ยังอยู่เวียงจันทน์อยู่นะท่านผู้ชม คือตอนนี้ก็จะออกไปอัดเพลงใหม่ อัดเพลงใหม่อีกแล้ว อืม เดือนหนึ่งปล่อยเป็น สองสามร้อยเพลง อันนี้เป็นเพลงใหม่ของไอเจียนะท่านผู้ชม เจียปาซิฟิก เจ้าของเพลงกัดแขวสู่ผู้กำกับดังที่สุดของประเทศลาว เขาชวนผม featuring นำ จะฮ้องเพลงกับเราวันนี้ ชื่อเพลงว่าเพลงแตกใน ก็กำลังจะเดินทางไปอัดเพลงกับเรานะท่านผู้ชม แต่ว่าอ่าแต่ว่าไปแวะกินตำส้มก่อน เพราะว่าสุพนาสั่งตำส้มไว้ แล้วก็จะออกไปอัดเพลงต่อเลย แล้วก็เซลสะละว่า เดี๋ยวเจอกันอยู่ห้องอัดนะท่านผู้ชม อืม ตอนนี้ก็มาฮอดห้องอัดแล้วนะท่านผู้ชม นี่ก็คือคนอัดเพลงไอโน่เนาะ
ใน
หัวใจ
น้ำตาของลูกผู้ชายบอกตัวเอง
ว่า
กันไว้ อย่าเฝ้าให้มันลังไหลเขาสิเว้าให้
ปล่อยช่อง Bigyai เนาะเพลงนี้เนาะ
น้ำยาว่าบักกะจอก
ตอนนี้อ่าโปรดิวเซอร์คนแต่งเพลงก็จนมานั่งกินข้าวถาไอตีเนาะ อืม เจ้าของเพลงอ่าใบซาวที่ปล่อยไปวงหนึ่งนี่ยอดวิวก็ถล่มทลาย
มห้ามห้ามเจ็ดมเจ็ด
มหาเออเอามหามเจ็ดซะเนาะ <laughs> คิด เดี๋ยวอ่าทีมงานมาเนาะโซพนากับไอตายนำมาตามหลังตอนนี้
มาเด้อ
คือเบียร์ติดติดอันนี้ตลอดนะ
ฮัลโหล
ตอนนี้ก็อัดอัดแล้วไปเนาะจำนวนหนึ่ง เพลงนี้มั่นใจบ่ว่าน่าจะ
ดังแน่นอนเพราะว่าหากว่าซื้อลำโพงมาใหม่
เปิดสิ เจ บี แอล เลยเหรอ
แมนกำลังซื้อแบบรุ่นแบบคอนเสิร์ตใหญ่ๆนะฮะซื้อลำโพงเท่ากันกับคอนเสิร์ตของบอดี้สแลมลำ
ดอกสิบหก
โอ้
ใหญ่ๆ
คันคันสมมุติว่าร้อยล้านมาดิมีบ่แบบแนวที่แบบจะอันนั้นนะเขาเอิ้นว่าอิหยังวะอิหยังวะเขาเอิ้นอิหยังวะ
โอ้ตอบแทนแฟนคลับมันวะ
เออ
โอ้ยยายคนละพันเลย
โอ้พันบาท
อ่ะพันกีบ <laughs> อันนี้การแต่งโดยไอ้ตีผู้การไรอาจารย์ตี
น่า น่า
ดังแน่นอนเนาะเพลงนี้ท่านผู้ชม ถ้าบ่ดังก็
เปอร์เซ็นต์ลำโพงดอกสิบหก
เออโอ้น่าน่าจะดังแหละเพราะว่าเพลงนี้มีไอ้ตายฮ้องนำเนาะ
แมนโอ้นี่แหละมันสิกินน้ำไม่ตายอากาศนี่แหละ
มา
อืม
เฮ็ดดนตรีโดยอาจารย์โนมโนไซซึ่งเฮ็ดดนตรีให้หลายๆคนมาแล้วเนาะที่ดังๆอันที่สุดเนาะช่วงนั้นก็แม่น
เซล
วงเซล
โอ้
วงเซลมันทุกเพลงมันเฮ็ดจากไอโน่เบิดเลยแล้วก็สิเริ่มมันเฮ็ดบ่ดังก็สิเริ่มมาเพลงเฮานี่แหละ
<laughs> ต้องถามฟังนะท่านผู้ชมว่ามันสิเป็นจังใดเป็นเพลงอ่าชื่อเพลงน่าจะแบบสิบแปดบวกแน่แต่ว่าเนื้อเพลงมันแบบก็ก็บ่อืมชื่อเพลงที่ชื่อแตกในแต่ว่าหัวใจ
แตกในมีบางอย่างอะนะมันแตกอยู่ข้างในแหละดีแหละอย่าช่วยมันแตกอยู่ข้างนอก
อ่า
พอคันมันแตกอยู่ข้างนอกแม่นคันมันไหลย่อยออกมาแล้วมันอายเขาเออ
โอ้เรื่องหยังเนี่ยฮะ
น้ำตาน้ำตามีบางเทื่อเออมันต้องได้เซ็ตแล้วแล้วก็เซ็ตเซ็ตเอาเจนิสู้เซ็ตอีกเลยมันยากน้ำตาดิเอ่อเนาะเนื้อหาเพลงนี้หันแม่นอันขอให้ไอ้ตีเนาะเพิ่นแต่งเพลงให้หันก็คือเขาอันเคยเจอน้ำตัวเอง
โอ้
อันอยู่ต่อหน้าของแฟนเก่าเนาะเขาไปเจอกันน้ำแฟนเก่าเขาแล้วเห็นเขาอยู่กับแฟนใหม่
อืม
ความหมึนนะความเหลือใจนะเพราะอยากให้อะนะแต่คันให้ให้เขาเห็นนะเขาสิสมน้ำหน้าเออ
ก็เลยไห้ในใจ
เลยแบบเอาให้น้ำตานะให้มันแตกอยู่ข้างในซะเออคันไปแตกอยู่ข้างนอกเขาจะได้กูญาติแฟนมึงได้ละให้ให้กูเบิ่งอีกสูอ้าจังสิเจ็บบ่ทั้งเน่าทั้งเหม็นอันนี้นะเลยว่าเออบางอย่างเขาก็ให้มันแตกอยู่ข้างใน
แตกในจะแบบ
แตก
อุ่น
น้ำตามันสิอุ่นแน่น้ำตาลูกผู้ชายมันไหลผ่านหัวใจแดงอีกเด้
แตกนอกเขาสิฮู้ว่าเสียใจ
แม่
ๆฟังหุกฟังหุกท่านผู้ชม ปล่อยให้มันแตกในหัวใจ น้ำตาของลูกผู้ชายบอกตัวเองว่ากันไว้อย่าเฝ้าให้มันหลั่งไหลเขาสิเว้าให้ว่าบ่มีน้ำยาว่าบักกระจอกเสียแฟนยังเสียมาน้ำตาของเขามีค่าก็ย่านบ่แพ้เจ้าเป็นของเขาเจ็บหลายใจอ่อนแอและบาดแผลเลือดตกภายในสิเสร็จสิล้างสำใดกินข้าวกะบ่หายมันแสบอีหลีเจ้าเสียสีเยาะเย้ยใส่ว่าคนของเจ้า
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็จบไปแล้วเนาะการอัดเพลงชื่อเพลงว่าเพลงแตกใน แต่ว่าความหมายของมันก็คืออ่าหัวใจเฮานี่นะมันแตกอยู่ทางในบ่แม่นอย่างอื่นได้แตกอยู่ทางในนะก็แล้วแต่ทุกคนที่จะเข้าใจเนาะอืมคลิปนี้ก็ตอนนี้มาเวียงก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้ออื่นอืมมื้ออื่นเฮามีอ่าแผนมีแผนสิถ่ายอ่าถ่ายอันหยอกผู้สาวในเอซ่าเอาทีมงานแต่ละคนมาหยอกผู้สาวในเอซ่านำกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเบิ่งคลิปหยอกผู้สาวในเอซ่าเด้อจัดไปตามคำขอเพราะว่ามีคนคอมเมนต์หลายตอนนั้นแต่ก็บ่ค่อยได้ตอบเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยากรู้สึกว่าเมาๆแหน่หน่อยหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนอัดแล้วแต่ว่าเฮาสิมาจบคลิปอยู่นี่เลยซะเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมมื้ออื่นเจอกันแท้แน่นอนคลิปหยอกสาวในเอซ่าบ๊ายบาย